สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมได้เป็น รูปถ่ายหลวงปู่สิงห์ นะครับวัดป่าสาลวันฮะ วัดป่าสาลวันก็นี่แหละครับโคราชนครราชสีมานี่แหละ นะครับท่านเป็น พระสายป่า นะครับเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่นลูกศิษย์หลวงปู่เสา นะครับ หลวงปู่สิงห์ข้างหลังเป็นตะกรุด นะครับเป็นตะกรุด3ดอก นะครับ หลวงปู่สิงห์ท่านเป็นชาวอุบลราชธานี นะครับท่านเป็นชาวอุบลราชธานี นะครับแล้วก็ ธรรมดานะครับ ก็จะมีการธุดงค์ไปนู่นไปนี่กัน นะครับ สำหรับพระสายป่า นะครับก็ หลายๆองค์นะครับก็ไปอยู่ที่นู่นที่นี่ นะครับหลวงปู่สิงห์ท่านก็มาอยู่ที่ วัดป่าสาลวัน นะครับ ท่านเป็นพระที่ถือว่า เป็นพระภิกษุที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็ วัตถุมงคลของท่านก็มีหลายอย่างนะพวกแผ่นปั๊ม นะครับแผ่นปั๊มที่ข้างหลังเป็นนกเล็กนกอะไรเขานะครับแต่ผมยังไม่ได้มานะครับวันนี้ผมได้เป็นรูปถ่าย นะครับเป็นรูปถ่าย หลวงปู่สิงห์แล้วก็ข้างหลังเป็นตะกรุด3ดอกนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับรูปนี้ เขาเรียกว่าไง ผมว่าสภาพเขาโอเคอะนะครับเลี่ยมเก่าๆนะครับน่าใช้ดีนะฮะน่าใช้ดี นะครับ แล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกแผ่นปั๊มอะไรก็ราคาก็จะสูงนิดนึง นะครับสูงนิดนึงหลักพันหลักหมื่นเหมือนกัน นะครับฉะนั้นก็ หลวงปู่สิงห์ก็เป็นพระที่ วัตถุมงคลของท่านก็น่าใช้น่าห้อย นะครับ ถ้าเป็นพระสายป่านะครับเป็นสายทางหลวงปู่มั่นนั่นแหละ นะครับสายป่าพระป่าพระกรรมฐาน นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็เอาหลวงปู่สิงห์มาเล่าให้ฟังนิดนึง นะครับ หลวงปู่สิงห์วัดป่าสาลวัน นะครับ ก็จะคลิปหน้า เดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ นะครับเดี๋ยว มีอะไรจะมาถ่ายให้ชม นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ